และออยเนี่ยลองทานแล้วรู้สึกว่าอาการที่เป็นอยู่เนี่ยมันดีขึ้นมากจริง ๆ เลยนะคะ คือไม่เคยคิดเลยค่ะว่าตัวออยเนี่ยจะหายจากโรคกรดไหลย้อนได้ ทุกคนคะช่วงนี้ออยอยากบอกว่าออยเครียดกับอาการกรดไหลย้อนมากๆเลยนะคะ คือวันไหนที่มีอาการขึ้นมาเนี่ยก็จะรู้สึกว่าอารมณ์เสียทั้งวันเลยค่ะ เพราะว่ามันจะรู้สึกนะคะแสบจากอกจนถึงคอค่ะทุกคนทรมานมากจริงๆ คือถ้าใครไม่เป็นไม่มีทางรู้แน่นอนนะคะ ว่ามันเป็นยังไง แต่พอเป็นแล้วอยากจะบอกว่ายิ่งช่วงมื้อเย็นนะคะ เป็นหนักมากเลยนะคะ คือเครียดมากหิวก็หิว อยากกินก็อยากกิน แต่ว่าไม่กล้ากินนะคะ เพราะว่ากลัวว่าอาการจะกำเริบขึ้นมา และแน่นอนนะคะว่าเพื่อนที่ทำงานเนี่ยคนที่เคยเป็นนะคะเขาก็เลยแนะนำให้ออยเนี่ยลองทานยาตัวนี้ค่ะทุกคนนี่นะคะ เป็นยากรดไหลย้อน Montra นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสูตรยาแพทย์แผนไทยนะคะ ที่ผลิตจากสมุนไพร 100%ค่ะปลอดสารพิษค่ะทุกคน และออยเนี่ยลองทานแล้วรู้สึกว่าอาการที่เป็นอยู่เนี่ยมันดีขึ้นมากจริง ๆ เลยนะคะ คือไม่เคยคิดเลยค่ะว่าตัวออยเนี่ยจะหายจากโรคกรดไหลย้อนได้ ก็ถ้าหากว่าใครนะคะที่มีอาการแบบออยนะคะแสบกลางอกจนถึงคอนะคะ แนะนำค่ะให้ลองทานยาตัวนี้เลยนะคะ เป็นยานะคะกรดไหลย้อนค่ะ Montra นั่นเอง และแน่นอนว่าคุณจะหายจากกรดไหลย้อนแบบออยแน่นอนค่ะ